คือแม่ค้ายิ้มเก่งว่างั้นเถอะใช่ไหมเนี่ยดูดิยิ้มอีกแล้ว อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกท่านวันนี้ยูซุฟอยู่ย่านพัฒนาการ 38 นั่นเองนะครับเห็นด้านหลังยูซุฟไหมทุกคนมีร้านเด็ดด้วยทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาขายอะไรกันและตามยูซุฟเข้าไปชิมพร้อมกันเลยครับไป เอาอยู่กับเจ้าของร้านคนสวยแล้วนะผมเดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อย
ชื่อกะฮะจ้า
กะฮะอันนี้ชื่อร้านว่าอะไรเนี่ย
ชื่อร้านกะฮะจ้า
กะฮะเลยกะฮะเลยนะก็อันนี้ร้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ พัฒนาการ38ค่ะ
สาม
เลยตลาดนัดนิดนึงค่ะ
ฝั่งซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างที่นี่
มีข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดแล้วก็โจ๊กไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้นไก่ค่ะ
และที่เด็ดร้านนี้คืออะไรเนี่ย
ข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แล้วไปนึกว่าจะตอบว่าแม่ค้า <laughs> เปิดไปกี่โมงอันนี้
6 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะวันหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับผม
ค่ะ
เมนูอาหารเริ่มต้นกี่บาท
25 บาทค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆให้แม่ค้าเชิญชวนคนดูหน่อย
ใครผ่านแถวแถวพัฒนาการ38แวะมาอุดหนุนกันได้นะมาลองชิมกันได้ค่ะอร่อยขนาดไหนก็ลองต้องมาลองค่ะ
โอเคนะฮะเรานี่บังคับแม่ค้าพูดตลอดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอตัวไปชิมก่อนขอบคุณแม่ค้าครับผม
ค่ะ
เอาเมนูมาแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับผมอันเนี้ยที่เห็นสะดุดตาเลยนะเหมือนเขาจะใส่เป็นตัวเหมือนแบบพริกเผาไหม รสชาติดีรสชาติดีข้าวมันไก่รสชาติ standard นะครับผม ลอง บิสมิลลาห์ เน่ ก็ฝากร้านกะฮะไว้ด้วยฮะเชื่อว่าถูกอกถูกใจแฟนๆอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มากันมีแอปพลิเคชันไว้ใช้ค้นหาร้านอิสลามทั่วประเทศไทยนะฮะโหลดได้บนแคปชั่นนี้นะครับผมรับรองว่าคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ๆตัวคุณแน่นอนครับผมทั่วประเทศไทย เอาละมาเดี๋ยวผมจะไปกินกับบังอานิสแล้วเดี๋ยวไว้ต้องลาทุกคนเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทางร้านด้วยนะแล้วก็ขอบคุณ ทางแฟนเพจที่ติดตามดูจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ